หากท่านฝันวันนี้อยากมีบ้าน ฝันของท่านจะประสิทธิ์สัมฤทธิ์ผล หากท่านฝันอีกครึ่งปีมีรถยนต์ ทุกๆคนสร้างฝันได้ให้เป็นจริง จงกล้าฝันมั่นใจไม่เพ้อฝัน ไม่นานวันท่านจะได้ในทุกสิ่ง เส้นทางนักขายให้ฝันท่านเป็นจริง ขอเพียงสิ่งหนึ่งคือ ลงมือทำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในรายการเส้นทางนักขายนะคะดิฉันมินดานิตยวัฒนะค่ะวันนี้นะคะปูมาอยู่ที่สคบหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะเป็นภาพของกิจกรรมต่างๆนะคะที่ทางสคบเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์นะคะให้เด็กเยาวชนไทยรวมไปถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยเห็นความสำคัญของการคุ้มครองสิทธิ์ของตัวเองในการใช้สินค้าและก็บริการต่างๆเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับสคบกันด้วยนะคะว่าหน้าที่บทบาทก็เป็นอย่างไรและที่พลาดไม่ได้ค่ะวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีทอล์กโชว์ของอาจารย์จตุพลชมพูนิชใครที่ชื่นชอบใครที่รักอาจารย์เนี่ยนะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวไปชมข่าวกันก่อนนะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวอะไรเกิดขึ้นในวงการงานขายบ้างค่ะ
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำโดยคุณรัชดาพุ่มสุวรรณ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ พร้อมคณะเยาวชน 18 ชีวิตจากโครงการ Young Financial Star Competition หรือ YFS ศึกษาดูงานณเขตปกครองพิเศษฮ่องกงและเกาหลีใต้ พร้อมเยี่ยมชมบริษัทประกัน The Aegis Insurance Company Asia Limited ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2557 ที่ผ่านมาค่ะ งานมหกรรมการเงินครั้งที่ 14 Money Expo 2014 ในธีม Connecting Life การเงินเชื่อมโยงชีวิตก้าวไปตามใจฝัน ภายในงานมีการออกบูธของบริษัทประกันชีวิตมากมาย อาทิเช่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท FWD ประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท AIA ประเทศไทยจำกัด บริษัททิพยประกันชีวิตและประกันภัย นำทีมตัวแทนพร้อมขนกรมธรรม์คุณภาพร่วมออกบูธและเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท เพื่อนำเสนอแบบกรมธรรม์ประกันที่ตรงกับความต้องการของประชาชนที่สนใจในงานครั้งนี้ค่ะ